วันนี้เรามา
ค่
ครับ
ถึง
ะ
พระอาจารย์ไร้นาม
ครับผม
ตามคำขอ
ครับ เพราะว่า
นมัสการครับ
งวดที่ผ่านมาครับอาจารย์ หลายคนหลายท่านก็ยังที่บ่ทันได้โชคได้มานำ
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าปล่อยงวดแรก
ครับ
ก็ยังสั่งใจอยู่สิเอาหรือบ่เอา
บางคนก็งึดว่ายี่ให้มาจังใดเด็กจัง
เออ เอ
ซี่ว่านะ
อมาพอเลขเบิ่นก็บ่มักได้ฮะนี่ นะครับ ก็เลย พอเลขออกแล้ว
ครับ
พอเลขออก
อู้หลายคนคอมเมนต์มา
ตื่นเลย
ครับ
<laughs> ตามพระอาจารย์ไหลตามอาจารย์ไหลน้ำให้แน่ว่าซั่น
อา
อันพวกผมเนี่ยก็นอนบ่หลับเพื่อน
นอนบ่หลับต้องมาตาม
ต้องมาตามให้นะครับหวังว่างวดที่สองนี่ก็คือสิมีโชคมีชัย
อืม
มีโศกต่อไป
ครับ
หลายคนก็น่าสิกล้าลงทุนแล้ว
อืม
นะครับ แต่ว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับ
แนวทาง
ค่ะ
งวดแรกยังชั่งใจอยู่
แม่น นะครับก็บ่มีหยัง
<laughs>
แน่นอนเด้กับตัวเลขเนาะ
ครับ ครับ
แต่อาจารย์เพิ่นก็ให้เลขบ่หลายเด้เนาะ
แม่นเป็นจังไดครับอาจารย์
ให้
เป็นรับปากโยมแล้วเห็นโยม โทรมาสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับ
รับปากว่าเอ้ามาก็มากันตั่วคันมาก็ตัดสินใจให้
ครับ
คันแม่นว่าบ่มาก็สิบ่ทันได้ให้เดะอาตมาก็
แม่นบ่
อืม
เป็นจั่งซั้นแม่นคันได้ว่าคือคำใดก็คือคำนั้น
เพราะว่ามื้อนี้วัน
คันว่ามาแล้วก็ต้องรับ
ครับ
ที่5บ่
ค่ะที่ค่ะ
จริงๆนี่สิบ่เคยให้เลขไวปานใดดอก
อืม
แต่ว่าโยมเพิ่นมาแล้วก็บ่อยากให้เสียเที่ยวจั่งซี้นะ
ครับ
ครับผม
บ่ให้เสียเที่ยว ถือบ่ถือก็ว่าจั่งหนึ่งกันไปอีกเพราะว่าของมันบ่มีฮากเนาะ
ครับ ครับ
ของพระอาจารย์นี่ มีโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายน่ะอาตมาบ่ทันได้ว่าเด้อโยมให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อแต่ว่าจริงๆ
ครับ
ครับ
สิบ่ค่อยให้หลาย
เพราะว่าอย่างงวดที่แล้วนี่ให้ทีเดียวจบเลย
คือเดี๋ยวจบอาตมาเป็นคนนี่จั่งใดล่ะคันให้ไปแล้วคือ เว้าหนึ่งก็บ่มีสองกันว่าง่ายๆเป็นคนแบบนั้น
อ๋อ
ครับ
คันว่าตัวใดก็คือตัวนั้นจบไปเลย
ครับผม
อืม
นอกจากสิว่าในมื้อนั้นมันสิมีเปลี่ยนแปลงอีกบ่คือบ่เปลี่ยนแปลงล่ะคือให้ไปแล้วสิบ่ดึงคืน
อืมครับผม
ถูกก็คือถูก
ถือก็ถือ
บ่ถูกก็คือบ่ถูกก็บ่เป็นหยัง
แม่นครับ
คันเราเพราะว่ามันก็บ่เสียหลายเพราะว่ามันก็บ่แม่นเลขหลายตัว
ครับ
ครับ
เลขตัวเดียวนี่ฮ้วย ส่ำใดส่ำหนึ่ง
บ่เข้าง่ายเลยเนาะครับ เพราะว่าเลขตัวเดียว
เอา100 โตให้ไปโตเดียว
ให้ตัวเดียว
อาตมา
สองโต
ก็ยังคิดว่า77นี่มันก็บ่เคยออกดอกนี่เนาะ
ครับ
ครับ
มันก็ยังออกแม่นบ่
อืมบ่มีหยังแน่นอนอีหลี
แม่นแต่ว่าคันเว้าทางเหลือเพิ่นก็ถูกหลายอยู่คันอยู่ทางบ่เคยอยู่นี่เพิ่นก็โทรมา
ครับ
ก็พาไปซื้อลอตเตอรี่บนพญานาคน่ะผู้ถูกก็ถูกเดะ
อืม
ผู้บ่ได้ก็757บ่มีก็577ก็เอาไปตั่ว
อา
ผู้นี้ก็ได้แบบนั้น
อืม
ครับผม
ก็ถือว่าดวงก็มีบางคน
ผู้ลางคนนี่ผู้เพิ่นมีโชคมีดวงทางนี้
แม่น
เบิ่งคลิปแรกเพิ่นซื้อเลยเด้
ครับแม่น
แม่น
เพราะเลขมันบ่หลายโตนะครับ77ก็บ่ต้องกลับเด้เนาะพระอาจารย์
บ่ต้องลงทุนหลาย
ครับผม
คืออาตมานี่คือกันโยมคันเฮ็ดหยังนี่เอาใหญ่ตั่ว
เอาใหญ่
คันใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเพิ่นว่า
อืม อ
อ๋อ
อืมืยานั้นน่ะ
ม
ครับ
ว่าอาตมาสิมานี่ก็บ่แม่นว่าคุยเนาะถูกแสนกว่าปานใด
โอ
ว่าอาตมาสิมาอยู่พี้
้
สูง ครับ
วนลงมาเลยวะ
ถูกนั้นมันเป็นถูกเลขลาวดอก
นะ
อืม
ครับ
สิมาออก743 ตอนนั้น
สองเครื่องมา
ครับ
เฮ็ดเอาเจ้าของไป
ก็มื้อ
อืม
เท่าใดน่ะ108,000กว่าบาท
โอ
ครับ
้
จังได้กลับมาอยู่พี้
ครับ
มื้อนั้นก็ออกเลขลาวเด้
ออกทางลาวคือกัน
เอามา ออกข้างล่าง
นี่เลขลาวที่ว่าอาตมาโทรไปให้โยมน่ะอาตมาบ่ได้บอก54เลยนะบอก 640แต่ว่าไปบอกทางบุรีรัมย์เอาเพิ่ม54เท่านั้นนะออก 54 54บน
57 ครับ ครับ อืมครับ แม่นครับ
มาคิดเบิ่งแล้วโอ้ปากกูเนาะเอามาบอกจังซี่นะเป็นหยังคือจะบ่ให้เพิ่น
เอาพระอาจารย์
มันเป็นคนที่ว่าอยากให้ตัวเดียวนั่นแหม
พระอาจารย์ให้เลขเล่านำอยู่บ่นี่
ครับ
โอ้ยเลขลาวก็อาตมาสิซื้อเจ้าของเด้บางที
อืม
นี่มันจังได๋ล่ะคันเจ้าซื้อเจ้าของเฮ็ดเจ้าของ
อืม
อืม
เห็นบ่ตอนนั้น
มึนแห้งหลาย
ถืออยู่เรียนได้แสนกว่า
โอ
อืม
ที่แรกคิดว่าเขาสิบ่จ่ายเด้
้ ครับ
ครับ
พระซื้อร่องนะพระก็ซื้อเลขเยอะแยะไปเด้อว่า
อา
อืม
ก็ลองเบิ่งกันล่ะ
มาผิดหยังผิดเฮาผู้เดียวเนาะ
บ่ ทุกอย่างเราบ่ได้ไปนั่นเนาะของหมู่นี้เราเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไป
ครับ
เงินทองได้มาเราก็ทำบุญทำทานไปแหน่
ครับผม
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่แหน่เล็กน้อยแหน่ซั่นล่ะ
อืม ครับ
ทานไปมันบ่แม่น
ครับ
สิเก็บไว้เป็นมื้อตายดอกคือการทาน นี่คืองานโยมผู้ใดกันก็ถือจั่งซี้ก็ได้เงินก็ไปสร้างทานสร้างบุญอาตมาก็ได้บุญไปนำเดะ
แม่นครับผม
ได้บุญหยังเพราะว่าเป็นการสื่อสารหมายถึงว่าคนที่ได้มาแล้วคือได้ไปจากอาตมาแล้ว เมื่อได้เลขไปซื้อถือปั๊บอาตมาก็ได้บุญไปนำ
ครับ
ผู้ที่เอาไปถือแล้วก็ อ้าว ดีใจเมื่อดีใจแล้วก็เอาเงินนั้นไปใช้หนี้ใช้สินได้สร้างบุญสร้างทานนี่เป็นการสื่อ
ครับผม
ครับ
ครับ
นี่คือกันโยมมาทางไกลคือกันมื้อนี้ ที่เคยมาครั้งหนึ่งก็ครั้งที่สองก็อยากติดตามอีกเนาะ
แม่นครับผม
ครับแม่นครับ <chuckles>
มันทนกระแส เรียกร้องบ่ไหวครับ
เรียกร้องบ่ไหว
ฟ้าวเถอะฟ้าวเถอะว่าซั่นก็จักเพิ่นฝันจักบ่เฮาก็เสี่ยงมาเด้ <laughs> เป็นจังไดครับงวดวันที่16ตุลานี่ พระอาจารย์นิมิตฝันหรือยังครับ
มันก็ฝันอยู่โยมแต่ว่าอาตมาเป็นหยังอธิษฐานกันอธิษฐานแบบเก่าๆนั่นก็สิมาแต่เก่าๆเดะจักเป็นหยังต้องไปเกี่ยวกับบ้านกับช่องคน
อืม
อืมครับผม
ครับ
เห็นว่างวดนั้นที่ว่าฝันน่ะก็
อือฮึ
757ไปเห็นบ้านเลขที่โยมอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
งวดนี้ก็ไปเห็นอยู่ร้อยเอ็ดอีกจักว่าเป็นอิหยัง
อ๋อ อ้าวบ่แม่นสิได้กลับร้อยเอ็ดซั่นล่ะบ่ <laughs> ไกลผมไปอีกเด้อนี่
บ่แม่นหมายถึงว่าไปเห็นบ้าน
<laughs> นั่นแหละ
ขี่รถไปเอ๊ะบ้านนี่มันคือจั่ง
อืม
บ้านอิหยังว่าบ้าน ไปมาเขาว่ามันเป็นบ้านนาดเด้อาจารย์บ้านนาดบ่ห้วย บ้านนาดก็เลย ไปถามเขากันบ้านใดแท้วะ พอดีก็ มีคน3คนน่ะ ย่างไปเบิ่งก่อนก็เป็นแนมจังซี่ล่ะแนมเอียงเขาเนาะว่า เพิ่นไปแนมบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ ไปแนมบ้านเลขที่ เพิ่นว่าบ้านเลขที่แบบนั้นแบบนี้เพิ่นก็มาบอกอาตมาน่ะ
อืมครับผม
ว่ามันสิตัวกูบ่เนาะว่า
อา ผู้ไปเบิ่งนี่แม่นไผครับ
โหแล้วเป็นผู้ชาย3คน
อ๋อ
เป็นผู้ชาย3คนได้ซ้ำกัน
ครับ
แต่ว่าย่างไปเบิ่งกันพุ่นน่ะไปมาบอกว่าบ้านนาดเพิ่นนะ บ้านเลขที่ตัวนั้นตัวนี้ว่าไปอีกได้แต่เนี่ยเอาอีกละแต่อาตมาบ่ได้เห็นด้วยตาแต่ในความฝันน่ะนะ
อืมครับผม ครับ
ครับ
แต่มาบอก มีตัวอีกว่าเนาะแต่ว่ามันก็แปลกอยู่แต่อาตมาอธิษฐานต่อสมเด็จวัดระฆังอย่างเราจิมาฝันเห็นเกี่ยวกับบ้านกับซอง
อืมครับผม
อันนี้เป็นบ้านของซองแถวร้อยเอ็ดเองนะ ทั้งที่บ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนเลย
อืม
ครับ
ที่ฝันเห็นนะ
อืม
เนาะ ซ่องที่ล่ะ
เป็นจังไดก็สิอยากเห็นล่ะติจังได
ไม่ตื่นเต้นท่าอยู่เดะ
ไม่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นพระอาจารย์จับให้จักเทื่อนะ
อืม
เออโอ้ซองคือเก่าตัวนี้
อาตมาต้องลงอักขระนำ
อ๋อครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ซ่องอันเก่าลงอักขระ
ซ่อง
อืม
แม่นแต่ว่าสิเด้อเอา
นี่
นั่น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 
เอา
ประมาณนี้เนาะ
พี่น้อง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 
เป็น
เอา
เบิ่งชัดๆเบิ่ง
เอาเบิ่ง
สัตว์พร้อมกัน
ชัดๆ
ชัดๆ
ทับ
ตัวใดน้อหงาย
นี่ครับ
คือทับ
หงายตัวเทิงขึ้นแน่ครับโอ้อย่า
เอาลงข้างล่าง
เอา
เอาลง
จังไหน
ลงตั้งล่างเลยครับ
ขึ้นสูงโพดครับมันสิ
นี่เนาะ
เออ
สำนีพอดีบ่
พ่อครับพ่อครับ
โอ้ยเอาบ่แม่นครับ
เอาไว้คือเก่าครับไว้คือเก่าครับ
คือเก่านั่นแหละครับพระอาจารย์แต่ว่าเอาข้างเทิงนอนลงไปพุ่นแน่
หงาย
ไง เออ
เดี๋ยวได้โทษครับ
เนี่ย
ว่ามัน
นี่บ่
ครับเอาลงนะครับ
โอ้เอา
เอาลงครับลงครับ
เอาลงไว้อยู่หม้องเก่านั่นครับ
อาจารย์เอาลงอีกครับ
อีกครับ
นี่มันสิฟาดไปเห็นหน้าพระอาจารย์
อ๋อ
ยังเห็นหน้าแล้วก็สิจำได้
ครับ
ก็สิจำได้
อาจารย์หันทางพี่แน่
อ่ะโยกว่างปีเนี่ยครับ
หันมาอีกค่ะหันมาอีกหน่อย
โอ้อักขระเต็มเลย
สัตว์นั่ง
ชัดแล้วครับ
เห็นสัตว์แล้วบ่
หันมาหน่อยค่ะ
ชัดยังชัดยังว่างั้นเอาชัด
ยังไม่เห็น
หลายกล่องเนาะ
หรือยัง
เลยหันมาหน่อยค่ะ
เห็นชัดหรือยัง
เห็นชัดหรือยัง เห็นชัดหรือยังถ้ายังไม่ชัด
ชัด
ยัง
เดี๋ยวพี่บ่าวทีจะเขียนให้
เดี๋ยวให้เพิ่นหันมา
เอาเขียนบาที่เขียนเลยดีกว่า
บ่ทันได้ถามว่ามันเป็นเลขอีหยังผมยังพระอาจารย์หันกลับคืนแน
โอ้ บ้านเลขที่ 3/8
่ เออนะครับนี่ผมบ่ทันรู้ได้เป็นเลขหยังผมสิเขียนก็บ่กล้าเขียน
3
3หยังครับพระอาจารย์
1
เพิ่นบ่ปากเพิ่นบ่ปาก
3/8
สาม
เว้าเอาเว้าเอา
ไม่ใช่ 318
โอ้ 318
318
318
มันไม่ใช่ทับมันจะเลยเขียนทับหรอก
เอาเขียนซะให้เพิ่นที่
อ๋อ
318
318
ใช่ อันนี้เป็นเลขหนึ่งที่ตรงกลางอ่ะ
ครับ
318
เห็นสัตว์แล้วเนาะ
เห็นสัตว์เหรอครับ
เอานั่นมานั่นก็ได้
ครับ เดี๋ยวตัวนี้สิส่งให้หมู่นำ หมู่อยู่ทางไกล อ่ะสรุปให้เด้อพี่น้อง
318 ค่ะ
318
318
318
มาตามให้แล้วเด้อครับพี่น้องทุกคนนะครับ
ครับตามให้แล้วครับผม
อันนี้นะครับของ
พระอาจารย์ไร้นาม
พระอาจารย์ไร้นามนะครับ พระอาจารย์ไร้นามเนาะนะครับโอ้พี่บ่าวที่ตัดให้อีกนะครับ
โยมเป็นหมอเด้อ
ตัดให้อีกอ่ะ
อ้าวอันนี้
ตัดให้พร้อมตัดให้พร้อม
โยมตัดให้แล้ว
วางต่ำๆเลยครับวางหม่องสะบงเลยครับเออนั่นแหละครับเออแล้ว
ครับ ตัวนี้ตัดให้แล้วครับ
เงยขึ้น
ผมเพราะว่ายามมัน
โอเคครับโอ้ชัดเจนชัดเจน
โอ้ตัดให้สองตัวพร้อมหมดเลย
ตัว
บ่แล้วลางค้นก็สิว่าห้วยตัดแนวใดล่ะ
โอ บ่ธรรมดา
ตัวหนังสือเพิ่นงามเนาะ
อืม
เป็นงามแล้ว
นะ
เลขก็สิเข้าเด้ตัวหนังสืองามแต่เขียนตัวหนังสืองามอาจารย์ใดนี่เลขเข้าอาจารย์นั่นแหม
อือฮึ
เออนะครับ ครับ
อ่ะ
มีหยังฝากญาติโยม FC เพิ่นแหน่ครับอาจารย์
อัน FC ติดตาม โยมพอที่หรือว่าคนสุรินทร์ทีวีเนาะของคณะของเพิ่นกันติดตามคันว่ามักกะลองๆเบิ่งเด้องวดวันที่16ตุลาสิถึงนี่ก็ให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี
ครับ
อย่าอยู่ภาคใดก็ดีของประเทศไทยนี่หากผู้ใด อยากสิเสี่ยงเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อเพราะว่าโชคลาภวาสนาของเราไม่เหมือนกัน ผู้ใดมีโชคเฮ็ดจั่งใดก็ถูกเด้คันบ่มีโชคในเบิ่งได้ก็บ่มัก
ครับ
ฉะนั้นแล้วเพิ่นได้เอาไปให้พวก FC ที่อยู่ติดตามในขณะนี้ก็ขอ ให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนเนี่ยซื้อก็ขอให้เกิดนั่นละอย่าได้เคลื่อนยังไปทางอื่น ขอให้เทวดามามัดมาผูกเอาไว้เลขตัวอาตมาที่ให้นี้พอหลายตัวเดียวพอหลอ
ตัวเดียวขอรออีหลี
ครับ
ตัวเดียว
ครับ
ครับผมทางคนสุรินทร์ทีวีพญาย
ค่ะตัวเดียว เม็ดเดียวค่ะเม็ด
คนสุรินทร์ทีวี
ที่
เดียว
ก็พอที่เนาะ
สัตว์ ฉัตรชัย
ความคณะ
นะครับ ประวัติน้องเพชรน้องเก๋ขอบคุณพระอาจารย์หลาย
ค่ะ
ๆ ครับนมัสการครับผม
นมัสการครับผมนมัสการ
นมัสการ
ได้
คร
ขอบคุณ
รวยมีสุขมีสุขเด้อ
ับ
สาธุ